เอา
เอาเวท
ไม่เป็นไรเขาขับเลยก็ได้
เฮ้ยโดนอะไรอะ
ไปตรงต่อไปนะ
กดขึ้นดีได้อยู่
เอาแล้วแต่เราไม่ได้ขึ้นกับเรา
เฮ้ยผมเจอบีพีมันผมเจอบีมันไปขับอีกขับอีกขับพ้นนี้ไปยิงได้เลย บาโว เอ้ยต้นไม้บังไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้นไม้
เอวี่ตื่นยังเอวี่
ไปขับอีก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 
นี่โอเค โอเค
อีกนิดนึงอีกนิดนึงขออีกนิดนึงเดี๋ยวผมบอกให้หยุดหยุดเลย
ไปหายว่า
ขับตรงไปตรงไป อินฟันเยอะเลย
อีกแล้วว่ะ อีกแล้วว่ะ
หยุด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 
ต้องทำแคปตรงสอง
แตก รถ
ก็เดี๋ยวว่าเขาจะทำ
แตกแล้ววะไม่แตก
ไปไปไปเข้าไป
ไปแคป
มองไม่เห็นแล้วว่ะ
เอ๊ะเจอบีพี
กระสุนหมดแล้วนะ แตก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  แล้วก็มีฟันอยู่บาโว
สวย
เยอะเลยต้อง
คอน
เขาแคปช้าคนน้อยกว่าเรา
ถอยต้องถอยผมไม่มี AP แล้ว
เขาน่าจะไม่ได้ข้างหน้าเยอะ ไม่หมายถึงคนแคปตรงเขาน้อย
โอ้ยโอ้ย รถพลิกเหรอ ทำไมป้อมผมมันเงยขึ้นวะทำไมป้อมผมมันเงยขึ้นวะขึ้นสวรรค์วะ <laughs>
ไม่รู้นะ
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วเนี่ย ไม่มี เข้าไปเข้าไปเข้าไปรอ
BMP อะไรไม่รู้แตกอะ ไม่รู้เหมือนกัน คันเล็ก
พี่แท็ก
สร้างอะไรเลย ทำ repair เลย
รีเพย์เหรอได้
ทำข้างบนอะแถวๆเนี่ย
เอาฝากเข้าทันไม่ทัน
ๆอินฟานดันมาจากบาโวเลยนะระวังด้วยนะตรงที่หมวกแดงๆอะ
ปากไม่ทัน
เอาของใส่เดี๋ยวนี้เลยปะพี่เลียวใช้เป็นแท็บสอง
ใส่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยถ้าจะไปทำเราค่อยดึง
เออ
แคปต้องเสร็จเดินไปเล่นเลยนะ
อ๋อเราอยู่นอกธงว่ะ
มี
วาง
อยู่นอก
ฟันมาแล้ว
เรื่อย
วงอยู่นอกวง แถวนี้ได้อยู่มั้งแถวเนี้ย
ๆวางเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมเอาของไปลงในวงบนฟ้าก่อน ผมขับรถเก็บของลงบนฟ้า
นึกว่าจะไม่แตกแล้วเมื่อกี้แม่งมองไม่เห็นยิงสุ่มๆไป
โอเครับทราบครับ
ครับผมช่วยขุดไหมคุณเกียร์
ได้อยู่ได้อยู่ของขุดแล้ว
Thank you หมดละ
เฮ้ยเอาผมไม่มีเหรอผมไม่มียังไม่เสร็จต้องขุด เราขึ้นปืน
สองจะวางแหบไหมหรือให้ผมวาง
คุณเกียร์ขึ้นปืน ช่วยขุดหน่อยฮะ
มาคุณนี่แพ้
ขอบคุณครับน็อต
โอเคครับ
ใครอยู่ใกล้ command อ่ะแกเดียช่วย
เห็นไหมบอกแล้วเห็นก่อนได้เปรียบ
command กดแคปด้วย มาช่วยคนเราเพื่อน เอ้ยแย่จริง ถ้าไม่ใช่ผมที่จะอยู่ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
คนฝาดเอง
ไอตัวดำนี่ไอ้ป๊อปเหรอ
เออ
<laughs>
ตัวเดียว
ไง
หน้าก็ดำใจก็ดำอีกแล้ว
เพื่อนบักปะนะ โอเครอดอยู่รอดอยู่
ไม่บักไม่บักไม่บักรอ
เออไม่ขอบคุณเลยเออไม่ขอบ
ไม่บักไม่บัก
เอาแบบที่ถอยได้ด้วย
จะได้ไม่ต้องเดินไกล
อ่า
เดี๋ยวผมจะยิงมอต้า
มาจะตามผมมา
ขับไปเลยอินฟานจอด ข้างหน้านี้ ไม่ดีเลยว่ะ
เนี่ยหมอมาหาผมหน่อย
ถ้าไม่มีกำแพงน่ายิงฟานมันได้
เออเยอะอยู่ เนี่ยอยู่ชิปนี้นะ
แต่สำหรับผมว่าไปเล่นมุมบาโวดีกว่า
ตอนแรกเราเล่นมุมนี้เพราะว่ามันมีคนมาวีดีข้างล่าง
ได้ค่อยๆไปกันได้ไม่เป็นไร
หมอไม่ต้องชุบก็ได้ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
มาร์คนี่มีอย่างน้อยตัว
จอดเลยขอยิงรถธรรมดา
ถ้าอยู่ใกล้ดูให้หน่อยยิงตั้งชาเล็บได้ชุดหนึ่ง
ข้างหลังกำแพงนี้น่าจะมีคน
ขอตัดหน้าแป๊บนึง
ฝากดูตรงไอ้สองนะครับ
เอาอะไรเอาอะไร
เอาเลย
อย่าเพิ่งยิงนะ
โอเค
เข้าสวยป๊อปป๊อปเข้าสวยเข้าสวย
ถ้าไปเล่นมุมนี้อะเป็นไงคุณเจียแต่ว่าผมระวัง mark หนึ่งมากเลย mark หนึ่งมันมองไม่เห็นเลย
แอบลึกไปอยู่เดี๋ยว
ไอ้ป๊อปลงตรงนี้หน่อยลงตรงนี้หน่อย
ได้
มาสองไอ้มา
ผมว่า BMD มันซุ่มอยู่แน่
เลือดตายแล้วเอาพัง
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
เดี๋ยวเล่นเน็ต
เนี่ยเดี๋ยว
สูงไป
รู้ขวาได้
อินฟานพยายามอ้อมขวาเอาเว้ยนะ
มันลงตรงนี้ป๊อปต้อง
ไม่เยอะจะลงไปหรอก
ให้ดูช่วยหาบีมดีเลย
ชาลีใช่ไหมตรงเนี้ย
เฮ้ย เอทียิงจากขวา
เพื่อนบาดเจ็บ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ติดต้นไม้ ถอยเลยถอยเลยถอยจากตรงนี้เลย น่าจะตายมันตายมันตายเอทีตาย
โดนหมด
เรื่องเรารถเยอะไหม เฮ้ยเห็นแล้วอะไรวะ
เออบาดเจ็บ
บาโวเมื่อกี้เห็นรถอะไรไม่รู้
สควอตผมแม่งไม่มีกัน
ถอยได้ไหมคุณเกียร์เอาเลือดเต็มดีกว่า
โดยเวทนะ
โอเค
ผมมองไม่เห็นนะมันยิงจากไหน คอแตกคอแตก
โอ้ย วัน ผ่านแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
เฮฟวี่ระวังนะยิงรถเขาทิ้งเลยก็ได้ยิงรถเขาทิ้งเลย
เอาเลยเอาเลย
เอารถปืนเอารถปืนเอารถปืน
ต้นไม้มันสูงอะมันบังมุมผมอะต้นไม้ <laughs> แต่อินฟานมันยิงได้
เอารถมาสี่คันนั้นแหละ
ตัวผมเตี้ย
เห็นอะไรบอกนะผมจะได้
<laughs> ใครทำอะไรวะเนี่ย
ไหนวะ
ใครมันเกิดอะไรวะ
จะต้องตาม
<laughs> บูมอีกแล้ว
ไอ้ผมไม้ค้าไม้ช่างก่อสร้าง
เออ
<laughs> เดี๋ยวเราโผล่แค่เนินตรงนี้ก่อนก็ได้
ใส่บาโบ ได้
เฮ้ยเจอสไนมันวะ แต่ไปเลยไปเลย เฮ้ยเปลี่ยนลูกผิด
เขาโว BMP นะ
น่าจะตายน่าจะตาย จากกันจากกัน
ยิงงานหัวมันป๊อปยิงงานหัวมัน
แล้วก็เหลือ
อยู่ตรงไหนเขาไปเป๊ะบาโบไว้ไหม
น่าจะไม่มีใครหลุดไปนะขอขึ้นป้อมสามก่อน
น่าจะไม่มีครับ
คุณ Yamete เห็นรถป่ะนะ
ไม่เห็นเลยครับผมไม่เห็นรถ
รถอยู่ตรงมาร์คไอ้รูปใหญ่ไหม
จะยิงใส่ชาลีไปเลยไหมเออบินผ่าน
อ๋อแต่ว่าเข้าไปไม่ได้ดิเข้าไปยิงไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร คำไว้
แต่มีมาร์คหัวโผล่
ผมว่าอาจจะดันเข้าไปได้นิดหน่อยละ
ยิงใส่ชาลีไปนะ
ขวาน่าจะโอเคดูขวา
มีหัวแดงยิงไป
เออตรงนี้ก็ได้มุมโผล่แค่ป้อมเนี้ยเดินต่ำ
เสียงเนี่ย
โผล่บาโวดู
เสียงมาจากแถวเนี้ย
เราลองไปบาโวดูก็ได้ผมว่าอาจจะได้
อุ้ยโดนยิง
เฮ้ยรถอะไรมาตรงนั้นคุณเกียร์ถ้าเกิดหักซ้ายเฉียง45องศาได้ปะถอยแล้วก็หักซ้ายเฉียง45องศาให้ผมเป็นพุ่มเนี้ย ไปเรื่อยๆไปเหมือนเมื่อกี้เรื่อยๆ
ยิงมอต้าใส่ชาลี
หักซ้ายหักซ้าย
โอเค
หันซ้ายแล้วก็ไปหน้า
ไว้หน้า
เตรียมเบรกเตรียมเบรกเตรียมเบรก
ตัดได้ผมมายิงมอต้าขับเลยเคลื่อนที่ไปไหน
เบรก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 อ๋อซากรถธรรมดา
เออเราเล่นหลังนี้ได้ป่ะเดี๋ยวเราย้ายเล่นหลังนี้ก่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวกระสุนมาให้ป๊อปแป๊บ
ได้เจอ รถไอ้นี้มันวะรถไอ้รถหรือว่า
เอ้ยมันเตะด้านหน้ามีตัวนึง ไอ้เหี้ยอยู่เพียบเลยเพียบเลย
ไหนไหนไหน <laughs> ผมมาจากไหนนี่
ตรงนู้นมีตรงนู้นมีตรงนู้นมี
เอามันเลยปะล่ะขับข้างกำแพง
โอ้ไปตรงสอง
โอเคจอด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  เฮ้ยจอดจอดจอด
อุ้ยเดี๋ยวนะ
ผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น ไม่มีมุมยิงมันแต่มันยิงเราได้ ถอยเลยถอยเลย
เดี๋ยวถอยไปอยู่หลังกำแพงนะเดี๋ยวโผล่
หน้าเราโคตรเยอะเลย ผมมองไม่เห็นมันแต่มันเห็นเรา เลือดเราเหลือเท่าไหร่คุณเกียร์
85 85
โอเคโอเค
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว เรา
คนอะ
ให้ผมแค่ป้อมไม่ได้
ตอนนี้มี
เดี๋ยวรอ
มาแล้วมาแล้ว
กระตุกอะไรวะ
เห็นปะไม่เห็นหรอ อ๋อ
โอ้โห
คุณคิดจะมองขวาเลยนะขวาเบาอ่ะ มันมีเนี่ยไหม
เดี๋ยวขึ้นป้อมสามให้ ดูควาย คือไม่ยิงกูจากไหนวะ
มันยิงมาจากแถวๆนู่นแถวๆในธงมันอะมันเป็นเนินสูงอะไอ้ธงนั้นอะ
เนี่ย เอาเลย โอเค
เอ้ยชาลีผมยิงมอต้าไปนะผมแล้ววิ่งเข้ามาละ
สามสิบแปดประตู เฮ้ยไอ้
ซ้ายซ้ายซ้ายคน
เฮ้ยเต้เต้โทษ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  สวยสวย ข้างล่างที่ข้างล่าง ไอ้นี่เลย แต่
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
สวย
ดีนะไม่เห็นเรา
ไป
คุณเกียร์เราต้องไปเอารีลูกไอพีอะ
ถอยถอยไปดูที่ อ่า
เต็ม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 
เต็มชาลีนะ sniper ระวังหน่อยใครไม่ได้
หนีเลย หนีเลยหนีเลย เต็มเต็มเบาไป
ใช่ สองคนละคนกัน
แม่งลูกยาวเฟื้อยมาเลยเห็นเมื่อกี้ปืนมันโผล่
เทียบอยู่ มาพูด โคตรห้าว
เฮ้ยดีนะมันไม่เห็นเราไม่เห็นเราเราตายแล้วนะ
ทำไมเพื่อนไม่มีใครแจ้งเลยแค่มันงออยู่ที่เดียว
ไปยก
เราบ่นอ่ะ
หมอดูด้านบน เจอฟ้า ด้านบน
คุณเก็บไปอีกมองไม่เห็นมองไม่เห็น
อะไร
เออน่ะ
น่าจะตายละ เป็นจ่า
เออตัดแท็กได้ก็ลุกได้
เล่นไหนได้หรอ
ใช่เหรอ
เปล่าผมไม่ได้เป็นคอมมานด์ เอ้ยแฮปโดนแฮปโดน
ป๊อปไอเสียงไมค์มึงเสียเนี่ยกูว่าต้องซื้อใหม่
คิว
เออป๊อปต้องซื้อใหม่ๆมาเนี่ย
คิวดูแล้ว
ตายหมดตายหมด
ป๊อปเสียงไมค์มึงเสียป๊อป
เดี๋ยวมา
โอ้ดีแล้วมาพอดี
ซื้อใหม่แล้ว
มันวิ่งเข้าไปจะแทงอย่างเดียวเลย
ร้อยวันเดียวเด็ดเดียวเด็ด ไปช่วยเอามาไปแจก
ไหนไอ้เบนอยู่ไหน
เป็นไปนอนแล้วครับคุณ
หนีนอนแล้ว
หนีไปนอนแล้ว
ไอ้เบนไล่แทงเดียวเหรอ
เอาสูตรมาส่งให้แล้วเด้อ
คุณคิดว่าเราขับไปเส้นนี้ได้ไหมเส้นบาโวอ่ะ
วันนี้ได้แทงอยู่
ได้แค่นี้แหละ
ได้แต่ต้องอยู่ข้างบนนะ
เห็นจะไหนมาแล้ว ตาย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 
ทำไมเสียงมันดีเลยวะ
น่าจะ เปิดหลายอย่างว่าผม เอ๊ะยิงไอ้
เพื่อนปะวะ
รถ
เนี่ยรถมัน
ครับแต่เดี๋ยวเขายิงต้องยิงไอ้นู้นก่อนติดกระสุนไม่พอ
อันนี้อะไรวะ
ตรงนี้ดีตรงนี้ดี
อ๋ออันนี้เมน
แต่รถมันระเบิดไปแล้วนี่ใช่ไหม
อ๋อ อันนี้เมนว่าอยู่ทำไมมองเห็น
ยังไม่
อ่ะ
ถ้ารุดได้ก็ผมเข้าช่วยเลยอิงฟาน
ไปชน
นอนทำไรนอนทำไร
มาโดนทีไปแท็กไม่ขาด
ไม่กิฟอัพด้วยเหมือนมีเพื่อนแถวนี้
กำลังเสีย
แบบ
นั่นไงเป็นรถห้องตรงท้าย สดาเปล่าวะ
เราเล่นเนี่ย
ผมว่ามีอีกว่าตรงแถวนี้
ไอ้ดื้ออะ
<laughs> มันต้องมีอีก
ตรงนี้รถเล็ก
ได้
ป้อมคอร์ด จอดมาหนึ่งจอดมาหนึ่งเอาไว้นี่กัน ถอยหลังนิดนึงถอยหลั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 ง
ถอยนิดนึง
ถอยหลังถอยเฉียงซ้ายถอยเฉียงซ้าย
ถอย โหนิดกันนิดจริงเกีย
ถอยเฉียงซ้ายถอยเฉียงซ้ายถอยเลยถอยเลย
ถอย
เบรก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 
เออจอด
นี่
อย่าขยับอย่าขยับ
อ๋อลูกเหรอ
เอาขยับทำไม
อยากหลุด
อย่าขยับอย่าขยับ
แล้วก็เห็นไฟไหม้มันไม่วิ่งมันไม่เอาลูกทิ้งไปเลยอะ
มันประหยัดลูกไง มันไม่ลงรถหรอกมันจะตายหน้าที่ว่ะ
พี่มาหน่อยพี่
ลูกมันดุว่ะป๊อป
องจ่าแม่งลาด <laughs> ไม่น่าขยับเลย
เออแต่เราได้ยิงลูกด้วย
ของจ้า
รับ
ผมไม่ถ้าผมยิงลูก AP ไปเดี๋ยวผมยิงไม่พอดีเพราะถ้าเกิดเจอมันใช้โทรไม่ได้ก็จบเลยอะ
อ๋อ Yamete อ๋อพอ
เล่นใหม่เยอะนะเนี่ยชื่อ
เฮ้ย
รถอยู่ข้างหลังมันบอกรถอยู่ข้างหลัง
ขอดูผลงานก่อนดิ
เฮ้ยใคร
ไม่เห็นหน้ามันเบาโว้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแก้มรถมันอยู่หลังตึก
ขยับ
อ่านให้เดี๋ยวหัน
รถอะไรวะ
หมุนนะหมุนรถนะ
รถอะไรอะบอก
น่าจะรถปิดเขาปิด
ไม่ป้อมปิดเฉยๆออกมาผมว่า
ก็เสียงเนี่ย
ยิงแม่งทิ้งได้ไหมหรือไงดี
เอาดิ
ยิงก็ได้
แต่ต้องหักไปเลี้ยวขวาตรงเนี้ย
ต้องเข้ากำแพงเนี่ยต้องเข้ากำแพง
ถึงจะยิงได้ ต้องเลี้ยวขวาไปทางบา
กำแพง
กลับไป repair
โวอย่างนี้
เฮ้ยไทเกอร์ไทเกอร์ไทเกอร์
กลับไป repair ดิกลับไป repair โอ้ไม่โดน
โดนข้างหลัง
ไทเกอร์อยู่
repair มัน
เบรกเบรกเบรก
repair มันแตก repair มันแตก
เดี๋ยวยิงคันนี้เสร็จถอยนะ ถอยไปเติมกระสุน
ได้ ไปกลับเลยไปซ่อมเลย
ไปเส้นบาโวนะ
อ่า ไอ้ที่เดี๋ยว
อ่า
อ๋อโอเคมาหนึ่งแล้วใช่ไหมกระหันไป
แคมด้านล่างว่ะแม่งวันแคมด้านล่างว่ะ
เฮ้ยวิ่ง เฮ้ยไอ้เขี้ยวกูนึกว่าไม้
รีบขับไปรีบขับไป
แล้วไปยืน support หน้าปะ
อ่าแต่กูนึกว่าไม้
เฮ้ยพวกเราแต่ ที่ไว้ด้านหลังเนี่ยอันนี้นะขวาเริ่มขวา ลงมาด้านล่าง
มันยิงไม่โดน
โอ้ยเฮ้ย
แต่ผมยิงมันไม่ได้มันอยู่หลังกำแพง ขับไปเลยขับไปเลย ยาวๆขับยาว
ออกจะขับได้เลย
กูวิ่งกูว่ากูรอด ยิงเราตายได้เลย มากันแล้ว
นอนแอบอยู่ใต้แมปอยู่เอ้ยใต้แหบอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราซ่อมเสร็จรอบนี้เราไปเล่นบาโวที่เดิมกันเลย
เฮ้ย ทราบ
เอาได้ไป
จอดคือจอดนะถ้าจอดคือจอดนะอย่าลืมแต่ไปก่อนไปก่อน
เออรู้ว่าจะคิดกดแบบอยู่
เพื่อนก็เยอะเหมือนกัน เพื่อนก็ โอ้ตายแล้วแถวแบบ
เขาก็แตกกันวะ
แล้วกัน
มันอยู่ข้างหน้าเลยแต่แถวบาโวแถว mark หนึ่ง
ชิบหายฟ้าเราหายหมดเลยอะ
ไปได้ไปได้ไปเลยไปเลย
เริ่มกลัวแล้ววะ อะไรนะเรานี่นะเล่นหลังมาดีละเล่นได้อยู่
ออฟไลน์แล้วออฟไลน์ เออดิคน
หามุมที่เตรียมหนีได้ด้วยนะ
เนี่ยใช่ปะป้อมผมปะ
ป้อมผม
โอเคสวย เดี๋ยวขึ้นมาสามเรา
เดี๋ยวนะรถอะไรแตกมาข้างล่างอินฟันมันน่าจะอยู่นะบาโว
ทราบ เอาทราบ
แต่ ผมอยากไปเล่นบาโวนี้มากกว่าว่ะมัน safe กว่า
รีบไหมสวยสวย
กินไม่ได้ละ
น่าเสียดาย
ไม่เป็นไร
อะไร
เปลี่ยนมุมเลยก็ได้คุณเกียร์
เป็น
อ้าวสวัสดี
ว่าแล้ว
กี่ตัว34ได้อยู่
34 ตัว
โอ้โหอย่างโง่